พัดลมพัดลมมันยังหลาย
แมน
ครับ
ไปครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิไปเบิ่ง
ได้เอาอีก พัดลมยังหลายเด้
ครับรถ
เซียมซี่การกุศลครับ
ยังคือเก่า
ยัง 20 กว่าเครื่อง
บ้าน แฝก
ให้ได้พัดลม
อำเภอเดชอุดมครับ
หนาฮ้อนมันต้องได้เขาลุ่นไปเขาเศร้าต้องได้นะครับฉะนั้น
ไปเบิ่งบรรยากาศ
ดวงตกอีก
โอ้ยหลงเจ
วันละวันใหญ่
ปฏิโท
กองอำนวยการเซียมซี่ครับ
สะพายเมื่อเลยของรางวัลปีนี้ ในยังนะครับ ไม่กลัว สวัสดีครับ นะครับ เรียกเข้ามาเรียกเข้ามาครับผม อ๋อ
เซียมซี่การกุศลครับ
หมอเกษตรดีนะครับไปใส่กันเนี่ย ยังหมอลำรอบ11 โมงครับจับเซียมซีซะก่อน นะ
ยืนรอแล้วพี่น้องเด้อ
บัตร20 บาทครับ
ให้ลูกให้หลาน หาเบอร์ของพี่น้องซื้อได้ และก็เบอร์ของรางวัลกว่าสิพ่อพี่น้องอดใจรอนะครับยืนรอว่าเป็นอย่างก็ได้ทุกคนนะครับสิทธินั้นได้ทุกท่านนะครับ ขอแต่ว่าพี่น้องได้ซื้อบัตรมาแล้วนะครับให้ลูกให้หลาน
ไป
ให้เบอร์ เพราะเผลอได้อาจจะได้ตู้เพ่งนะครับไปฟังม้วนเลี้ยงงัวโอ้ยดีหลายพี่น้องนะครับ
ครับเอาสายลงไปเลยเด้อนะครับ ไอ้จอยสายลงไปเลย สายลงตรง
ของหลายครับ
ไก่ชนราคาแสนนะพี่น้อง
เสื้อผ้าเนี่ย โอ้ยหลายครับ
มานอกพี่
สั่งตรงมาจากตำรวจ
เดี๋ยวชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ
ของเสาผ้าไก่ชนอย่างดีเลยพี่น้อง นะครับ สองโตนะ โอ้พัดลมยังหลายครับเอกมามา
คุ้มแล้วคุ้มแล้ว คุ้มแล้วน้องลาหลานเอ้ย ได้ไม้กวาดได้หัวสุดยอดนะครับเป็นแม่ครัวที่ดี ได้ไม้กวาดได้หัวหนึ่งเขาโอ้ยจะเป็นหัวหักแห้ง
ไปเบิ้ง มีไก่น้ำครับ มีไก่น้ำ ไปเบิ้งไก่ นี่ครับไก่ อันนี้ก็เป็นของรางวัลนะครับนี่ ไก่ชนไก่ชน ก็เป็นของรางวัลนะครับ บรรยากาศก็
เป็นยังไงพี่น้องพัดลมเฮา
มีโรงทานครับ
คืออยู่ยงคงกระพันแท้ไผน้อเป็นเจ้าของพัดลมนี่น้อนาฮ้อนโอ้ โหเจหลอดมาเจหลอดได้เจหลอดได้อ้าวมาว่ากัน
ไปเบิ้งโรงทานข้าวกี้ครับ
นะครับพัดลมเขายังหลายเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ยังดึงดูดใจพี่น้องอยู่ เป็นหมอนนะครับผ้าขม่า ผ้าถุงนี่ก็ผืนงามๆนี่พี่น้องนะครับ
โรงทานข้าวกี
ฉะนั้น พี่น้องภาคบุญของกันเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้โรงทานข้าวกีเพิ่นก็
นะครับใส่เวลาบดลนะครับ หลังจากจับฉลากกันแล้วเท่ากับฟังลำต่อนะครับมวลซืนโฮเซล
<laughs>
เบิดมือพี่น้องจังเลิกล่าผ้าจากกันนะพี่น้องเด้อนะครับหิวเขาก็มากินนี่ละทั้งโลกทั่วนะครับเมฆทั่วก็
สวัสดีครับ อิหยังละวะนี่
ตำส่งสมตำบ่ว่าจะเป็น
จ้า
ก๋วยจั๊บนะครับข้าวปุ้นขนมจีนละบานเท่าเอิญข้าวปุ้นเนาะ
ไปเบิ่งบรรยากาศข้างในต่อ
เพิ่นก็ว่าขนมจีน
คุณพ่อนายก คุณพ่อกำนัน คุณพ่อผู้ใหญ่บ้าน
อืม
นี่แหละเพิ่นว่าอัศจรรย์โอบักแตงโมมาแฝงต่างหน่วยหนึ่งเน่าเง่าหน่วยหนึ่งปลอมมุ่นปลอมดังเหล็กศูนย์
อ้าวครับไป
อัศจรรย์เด้ขอบคุณ
อีกแล้วครับมาลง
คนไทยเห็นอย่างนี้มือเจ็บกระถือเอาไปว่าขนมจีนจอย อัศจรรย์เด้ข้ามปล่อยหากินตับกินไตสักปล่อยแสบดี โอ้นอกจากได้พัดลมแล้วโอ้ดีใจนำเอาไปพักกระดูกเด้อ
จอดด้วยครับ
โอ้เครื่องใหญ่สับตัวนี้
ไปเบิ่งกับเขาวโรงทานครับ
นั่นนะ โชควาสนาของลูกหลานนะครับ ดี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  เอาเขียงให้พ่อใหญ่น้ำแน่ เขียงมันพ่อใหญ่นั่นแบกมัดเลย
กับเขาวเป็นข้าวปุ้นครับ
จบไม่เด้อพ่อใหญ่เปียงเด้อให้ได้เขียงแน่เจ้าน่ะ มันเริ่มสีแหวไม่ขามันบ่ทนเท่าใดนี่พี่น้องแต่ว่าเฮาก็ได้ไม่มันก็ดี มันก็มีชำรุดทรุดโทรมนั่นล่ะ เอา รุ่นเบิ่งพยาบาลท่านนั้นได้ยังแน่
บ่
ยังครับยังคือเก่าอยู่ท่านอีกออกครับ
อันนี้เป็นก๋วยจั๊บ ตัวนี้เป็นตำบักหุ่งครับ อืม
นะครับทางแม่ครัวนะครับเด้อนะครับแต่งตัวให้หมอลำนะครับ
เอาละครับพี่น้องครับตอนนี้ถ้าผู้นำมาเปิดงานครับเพราะท่านได้มาเปิดอยู่ จักว่าไปไสครับ4:30แล้ว ปกติ หมอลำก็สิเล่น3 โมงเช้าครับ ตอนนี้ ล่วงเลยมา หลายนาทีแล้วครับ ก็ถ้าผู้นำมาเปิดคันซั้นหมอลำก็เล่นบ่ได้ครับ พากันนำหาผู้นำมาเปิด ถ้าบ่เปิดหมอลำก็เล่นบ่ได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับหมอลำกะท่าผู้นำมาเปิดงานครับ แต่ว่าผู้มาเปิดงานเพิ่นบ่ทันได้มาเปิดอยู่บัดนี้ จักว่าไปไสบัดนี้ นักดนตรีกะท่าครับ ทีมงานหมอลำกะท่าบัดนี้ ครับนี่คือบุญมันแฝกครับอำเภอเดชอุดม
บ่สายไปลืมถ่ายมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ อุ่นขึ้นจังหน่อยบอ ถึงเวที
เอาละครับ ผู้นำมาเปิดแล้วครับบัดนี้ นะครับ ได้เวลาเปิดแล้วครับ 4 โมงสิเกือบ5 โมงครับ ตอนนี้ก็
ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสาม ครับ ก่อนอื่นนะครับต้องกราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับทุกรูปทุกองค์นะครับ อยู่ในอาวาสวัด โนนแฝกหนองแวงนะครับ แล้วก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับชาวบ้านโนนแฝกหนองแวงนะครับแล้วก็บ้านไก่เลื่อนเคียง นะครับเรียนท่านกำนันนะครับวันนี้ขึ้นเวทีสองคนนะครับกับกำนันสมปองบัวใหญ่ นะครับกำนันตำบลบัวงามนะครับกับผมครับนายจิรวัตรโยธิโนนะครับผู้ใหญ่บ้านวัดโนนแฝกหมู่5นะครับขอกราบสวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับ งานเฮามื้อนี้นะครับก่อนสิมีงาน นะครับเฮาก็มีจุดประสงค์นะครับในการจัดงาน นั่นก็คือนะครับเหตุบุญวันบุรพาจารย์นะครับแล้วก็บุญมหาสงกรานต์นะครับ ซึ่งทุกปีนะครับบุญบุรพาจารย์มหาสงกรานต์ก็บ่มีงานบ่มีมหรสพให้พี่น้องเบิ่งบ่มีเซียมซี่นะครับ ก็เลยยกย้ายจากบุญเดือน4นะครับมาไว้บุญสงกรานต์ นะครับถือว่าให้พี่น้องนะครับอยู่ในทางกรุงเทพกรุงไทยนะครับ หลังจากที่เฮ็ดงานมา ก็ได้รวมมวลซืนโฮเซลนำนะครับ เฮาก็ ฮัลโหล นะครับก็มีเซียมซีการกุศลแล้วครับพี่น้องนะครับรวมสมทบทุน นะครับในการสร้างกุฏิสงฆ์หลังใหม่นะครับเป็นกุฏิเจ้าอาวาสนะครับยังวันมี นะครับเฮาก็เลยเล็งเห็นจุดนี้นะครับในการจัดงานนะครับตุ่มพี่ตุ่มน้องนะครับบ้านโนนแฝกหนองแวงนะครับบ้านไก่เลื่อนเคียงโนนสว่างนะครับ บ้านไกลๆก็มานะครับก็ดีใจนะครับพี่น้องเห็นพี่น้อง มากหน้าหลายตามาร่วมบุญนะครับทางบ้านบัวงามแน่ก็มาหลายนะครับ
เ